สวัสดีเจ้าวันนี้มาปะกับปนองแล้วนะในช่องควยไทยอินมาเลเซียวันนี้เราจะมาพ่อเทาเกยเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยนี่มีคนสั่งมิกรหลายหลาย,ลายเล่น,นทำวันนี้ชงวันนี้สงไม่มีเวลาทำอืัอสลามุลัยุม Hari ini saya jumpa dengan kawan dalam Kuih Thai In Malaysia. Hari ini kawan nak bawa saya tengok toke kita lah ni. Buat pisau, buat parang, buat hulu, buat sarung. Siapa order lagu mana semua boleh buat. Hari ini ha, yang buat ni ni. Dia apa bawa saya pisau pisau ha yang kemarin yang kawan masuk krip tu ha yang hulu kuning tu ha lah, pisau buruk ah ha. dia buat mai so kita repair buat hulu buat sarung lepas tu repair bagi dia nipis sikit bagi dia tajam ni elok lah kata hmm so, kita kita buat dah lah ni kita buat kali sikit-sikit siapa nak order siapa nak buat apa semua boleh lah Harga tak mahal, harga murah-murah ya. Kampung-kampung. Ini -kampung. ha, dia suruh buat ni tak banyak dalam 3.40 tu dua kot. Kalau kita guna besi yang itu kan, kalau kecil kan. Ha, kalau besar, kalau panjang, mahal ya? Kalau guna besi kita, guna to, apa ni, guna besi yang tokeh okay, sendiri, lagi mahal. Tapi tak mahal tak mana. มอโมะล่ะก็เราบันดิงหนึ่งงานวางเลนทุกิตามะอะไรอย่าะเี้ล่ะ <c oughs> มาพอเท่าแกะมีคนสั่งคนนั่นคนนี่อันนี้มีดนี่ของคนเอามีดมาเราต้องทำด้ามมันทำฟักมันแล้วก็เราคนห้องอยังคนห้องอยังอะทำให้มันบางๆหน่อยให้มันคมๆรับให้มันคมๆหน่อยเออที่ทำ นี่ลละทําขายถ้าว่าเขาเอามีดมาเองมันก็ถูกน้อยราคาสามสีร้อยแต่ว่ามีดของเราใหม่ของเรามันก็แพงน้อยอาดีนี่บวทูลู ตะโบูบางบ่อยหูรูอันนี้เจาะรูมันสิจะใส่ด้ามมีดทําด้ามมีด้ก็เจาะรูก่อนแล้วก็เอามีดุกเข้าไปละนตมันนั่นน่ะนโบหููนะนะตะบบ่โบพี่สาวลหููี่าว ปอันนี้รับมีดรับเอาเอาเครื่องเครื่องรับให้มันบาง อลองดูลองเสียบดูว yeah. ่ามันได้ไหมยังไม่เซตยังไม่เซตยังต้องดูอีกยังไม่แล้วทีน่ะจับร์ฮูลูฮ่าตูจันเตะด่าปีเศาห์เห่าคำว่าไม่ฮิตามกากระตตสเงาะสังเะที่เดจานในไปยินนำปะปุเจอรอฮ่าเดจานในรู้ป่ะตัวนี่จะได้ฮูลูเดียวละคนอันยังก็หลับด้ามมันหลับ ทำให้มัน,นละเอียดละเอียด ันนี้จะเริ่มทำทำอะไรซองมันหนักซองหนีดอ,ะอ่ะจะเริ่มทำซองหนีดละต้องตัดไม้ก่อนอันนี้นักมอลบาบัวนี่บวัวสาคงเด้อหนักมอลบาบัวสาคงที่เสาตุกสถานทะี่เาส,ส,าสาแฉกเด้อแต่ชื่อมบัวสาคงเดียวแล้วอันนี้นี่นี่บัวนักพุททองไก่์ทำฟักใส่หนีด dia tak nampak kita tengok orang buat macam senang macam senang Takkan nak beli sebilah-bilah tu pun ini dia buat berapa jam ni saya rakam ni pun dekat 2 jam yang mula dia buat tu saya rakam tu dekat 2 jam tapi potong yang benda tak kuna benda lah panjang sangat saya potong yang pendek-pendek eh, dapat macam ni lah lama juga tak nak beli satu-satu คนจะเนี่ยแต่ละครั้งมันจะง่ายๆเนาะเขาหันคนเนี่ยง่ายๆเหมือนก็จะง่ายง่ายอ่กลัวจะได้มาแต่ละเล่มนะโอ้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงยืนอยู่นั่นอ่ะ Alat dia Semua ada atas meja tu Semua ada Nak apa semua ada Ha ni dia kepit Kepit uh, Sarung tu Nak bagi dia rapat Dia bukam ni dasar kan Kayu tu dia bukam Dia kepit bagi rapat lah Ha ni man Man, ya, man say kau Say kau lepas kau man kau Au au ni Au au ni Au au ni Au ni Au au ni Au ทำทำนี่างวด้ามมันทำถูกทำทำด้ามทำฟักมันฟักหมีงนกเรียบร้อยละมีด้นเรียบร้อยละจุ่เสียบได้จุ่มจันในบกีเดลโบดสิกิตวีจันเตสิกิจันในบกีเดฮัลุยเอาแบงนีเนาะจันในมีฮัลุยตัวน้ำเปาะน้ำปาะโอระช่อระโต้งามงามเนี่ยทำไอ้นี้เนี่จางเปิดคน คนชอบเนาะมันให้ได้ทั้งนั้นนะเอาสกอตใบามาถเหมันจะได้ลื่นม,มันจะได้งานมันจะได้ละเอียดจูจีในะงานดุกยาอย่างจูจีปีงานเนาะอย่างฮิจาุคุนเะเปปะาจูจีกีดนะีดฮัลลุยนะแต่ไปกีดกัสซีดฮัลลุยอย่างมารอย่างมานันน katamnya apa semua elok-elok tu. Hmm, lep loy lah. Kau pun jen na, kau pun jen lai like like, share, kot subscribe na jau. Terima kasih na. Yang sudi like, sudi share, sudi subscribe na. Terima kasih. Ni du bu kala dah. Bu kala nampak elok cantik ya eh, ni. Tu, cantik tak? Ha, cantik cantik. Okey, terima kasih. Siapa nak order boleh order nah. Saya mak kawan nak bagi nombor telefon kat bawah. Siapa nak order boleh. Okey. Order order order.